การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Dell The Power to Do More แอล จี Life Good สวัสดีครับถึงเวลาของเกมโชว์แนวใหม่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อนครับนี่คือเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มหรือเกมโชว์โซเชียลนะครับรายการโทรทัศน์ที่พ่วงต่อกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวอุ้ยยกเว้น Windows Phone ครับคุณสามารถใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad iPod Touch หรือ Android ครับนี่จะเป็น แอล จี จี ทรี เครื่องนี้ก็ได้หรือรุ่นใดยี่ห้อใดก็เล่นได้ทั้งสิ้นนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อเดียวกันกับรายการของเราเกมโชว์โซเชียลนะครับเมื่อโหลดแล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อยกับเลขบัตรประชาชนนะครับเพราะว่าเราจะอ้างอิงสำหรับการรับรางวัลของคุณครับแน่นอนนะครับว่าแข่งขันในรายการนี้เป็น quiz show แนวใหม่นะครับใช้คำว่า Connected ที วี เมื่อโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับไม่ได้ต้องการเป็นแค่ส่วนขยายภาพหรือเสียงไปถึงท่านผู้ชมเพียงฝ่ายเดียวเราต้องการสิ่งที่ท่านตอบกลับมาในรายการของเราด้วยนะครับคุณสามารถที่จะ interactive เต็มรูปแบบกับรายการนี้นะครับและเอาคะแนนไปเลยนี่เราเรียกทุกท่านที่มาแข่งขันกับเราว่านักล่าแต้มนะครับในแต่ละวันนี่มีจำนวนกว่า สามพัน ท่านนะครับที่เข้ามาเล่นทุกวันทุกวันทุกวันเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถรองรับจำนวนท่านผู้ชมที่เข้าแข่งขันกันได้ผ่านแอปนะครับก็สนุกกันได้เลยทีเดียวเมื่อสนุกแล้วเอาไปดูครับว่าเอาคะแนนไปทำอะไรครับวันนี้วันสุดท้ายของเดือนนะครับอยากจะเชิญชวนให้คุณแลกของรางวัลที่มีอยู่ในเดือนนี้ให้เสร็จสิ้นเอาให้เกลี้ยงกระเป๋าใส่ของรางวัลของเราเลยกดเข้าไปครับมี เอส ซี ซี วัน เอ็ม แปด ครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นรางวัลใหญ่สุดนะฮะจาก ดี แท็ก นะครับซึ่งในเดือนหน้าจะนำมาสมทบเพิ่มเป็นสองเครื่องเลยทีเดียวใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มครับใครถึงแล้วแลกเลย Gift Voucher จากกางเกงยีน Nobody Nobody Jean นะครับมีเคาน์เตอร์นะครับอยู่ในห้าง Department Store ชั้นนำทุกที่เลยทีเดียวเอาหกร้อยแต้มไปแลกรับห้าร้อยบาทครับและยังมี Gift Voucher จากร้านกาแฟวาวีหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มได้หนึ่งร้อยบาทไปแลกกาแฟหรือขนมในร้านได้เลยทีเดียวในขณะเดียวกัน Krispy Kreme ครับนี่ก็วันนี้นะฮะแจกวันสุดท้ายครับคนละหนึ่งโหลนะครับใช้สามร้อยแต้มมีจำนวนจำกัดและรวมไปถึง Daddy Do โดนัทสัญชาติไทยนะครับแบบ low sugar ด้วยสามสิบแต้มแลกได้หนึ่งชิ้นทั้งหมดนี้นะครับคุณสามารถที่จะติดต่อนะครับทีมงานของเราเพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี จี เอส เอส ซี ฮะเกมโชว์โซเชียลนั่นเองนะครับเมื่อ Search ไลน์ ไอ ดี นี้แล้วแป๊บนี่คุณเจอหน้าจอนี้กด add เป็น friend กันเลยครับเราจะตอบคำถามวันละสองรอบนะครับรอบแรก สิบสามนาฬิการอบสองหลังจบรายการนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโอ้ เรื่องนี้จำเป็นต้องบอกครับในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับนอกจากผมจะมีของรางวัลชุดใหม่มาเสริมกับคลังของรางวัลเดิมแล้วซึ่งคลังของรางวัลจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆตามการเติบโตของเกมนะครับคุณผู้ชมได้ชมรายการนี้ได้สะดวกกว่าเดิมด้วยเพราะเราจะออกอากาศใหม่ในเวลา เจอกันได้ง่ายขึ้นนะครับและเราเชื่อเหลือเกินว่าในเวลาใหม่ที่ไทยรัฐทีวีปรับเวลาครั้งนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ชมชมเราสะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะทุกคนจะถึงบ้านแล้วแน่นอนธนาคารกรุงศรีนะครับยินดีรับเซ้งคะแนนครับใครที่มีคะแนนจากเกมโชว์โซเชียลเกมนี้นะครับของรางวัลมีวันหมดอายุและมีจำนวนจำกัดแต่คะแนนไม่มีวันหมดอายุนะครับคุณสามารถเอาคะแนนนี้ย้ายไปเป็นคะแนนของกรุงศรี Yellow Point Point ง่ายได้เวอร์จากธนาคารจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ คะแนนนี้นะครับมีคลังของรางวัลชุดใหญ่อีกชุดใหญ่กว่าเราเยอะเลยทีเดียวคุณเอาคะแนนไปแลกแบบหนึ่งต่อหนึ่งแลกได้เลยทีเดียวครับกรุงศรี Yellow Point Point ง่ายได้เวอร์ในเดือนหน้าจะมีของรางวัลจากแบงก์กรุงศรีมาแจกในรายการของเราด้วยติดตามชมให้ดีเลยทีเดียวเอาละตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกติกาครับว่าเกมโชว์โซเชียลสำหรับท่านผู้มาใหม่แข่งขันอย่างไรไปดูละเอียดกันเลยขอเชิญร่วมเป็นนักล่าแต้มได้ง่ายๆเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกมโชว์โซเชียลสำหรับผู้ใช้ iOS และ Android ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play Store โหลดเสร็จก็เปิดแอปลงทะเบียนร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงและเลขบัตรประชาชนเพื่อนำไปสู่การอ้างอิงรับรางวัลต่อไป เมื่อถึงช่วงรายการสดคุณสามารถเข้าเล่นเกมไปพร้อมๆกับรายการได้พิเศษยิ่งขึ้นสำหรับผู้ติดตามรายการสดเท่านั้นคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอทีวีในช่วงเริ่มต้นรายการเพื่อลุ้นสิทธิ์ในการเข้ามาโชว์หน้าตาของคุณในจอทีวีของเราเมื่อพิธีกรเริ่มคำถามคิดให้ดีๆใช้สมาร์ทโฟนกด choice คำตอบเพราะเมื่อกดแล้วจะเป็นการส่งคำตอบทันทีมีเวลาให้ตอบจนกว่าพิธีกรจะเฉลยตอบถูกคุณจะได้รับข้อละสิบแต้มตอบผิดไม่เป็นไรคุณยังสามารถตอบข้อต่อๆไปได้จนจบรายการพิเศษสำหรับนักล่าแต้มที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วใบหน้ามาปรากฏอยู่บนหน้าจอการตอบในข้อนั้นคุณจะได้รับคะแนนสูงถึงหนึ่งร้อยแต้มถ้าถูกแต่ถ้าตอบผิดก็โดนน็อกร่วงออกจากหน้าจอของเราไปเพื่อเปิดโอกาสให้นักล่าแต้มหน้าใหม่เข้ามาลุ้นหนึ่งร้อยคะแนนบนหน้าจอของเราบ้าง ขอให้คุณสนุกกับเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ยินดีต้อนรับนะครับผู้แข่งขันทุกท่านเลยนะครับบนหน้าจอของเราตอนนี้นะครับสิบท่านจากการสุ่มผมขออนุญาตสุ่มคุณขึ้นมาโชว์อวตารล่าแต้มมาที่นี่ก่อนนะครับคุณจะล่าแต้มในจอได้ถึงหนึ่งร้อยแต้มถ้าคุณไม่ได้สุ่มหน้าขึ้นมาคุณได้สิบแต้มจากบ้านนะครับแต่ไงก็แล้วแต่ครับวันนี้วันสิ้นเดือนผมสัญญาว่าผมจะถามคำถามให้มากขึ้นเพื่อให้คุณได้จำนวนข้อในการเก็บเกี่ยวแต้มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นกันว่าของรางวัลใหม่มีอะไรบ้างแต่บอกให้เลยครับว่า แอล จี Life Good นะครับจะแจก แอล จี จี ทรี ถึงสามเครื่อง
โอ้โห
สวยมากครับรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่า flagship นะฮะ เรือธงจากทาง แอล จี ใหม่เลยทีเดียวดีมาก และ Dell Computer ยอมได้ซะที่ไหนครับ มีคอมพิวเตอร์เซตใหม่ มีแท็บเล็ต มีอุปกรณ์ smart device ต่างๆ จาก Dell Computer มาแจกกันพรุ่งนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ ติดตาม line up ของรางวัลพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมเปิดเผยพร้อมกันสดๆเลยทีเดียว แต่ตอนนี้พบกันเลยกับปรัชนีผู้ทำให้การตอบคำถามของคุณฉงนยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาอธิบายกันดีเหลือเกิน ครูทอมคำไทยและเฟื่องระดาสรานี
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เอาละครับวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึง
ครับ
ค่ะ
อาจจะทักสิบท่านบนหน้าจอไม่ทันวันนี้
ผม
แต่ผมจะคำถามคำถามของผมคือข้อที่หนึ่งมาเลยครับ
ครับ อ่า
จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดนะกรกฎาคมสิ้นเดือนพอดี หน้าสองนะครับ มีคอลัมน์รอบโลก ระบุนะครับว่าชาติตะวันตกรุมคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ มาตรการครั้งนี้เน้นที่การคว่ำบาตรในด้านใดครับ ระหว่างคำตอบหนึ่ง
การพาณิชย์ค่ะ
และคำตอบสอง
การธนาคารครับ
ทำไมถึงคว่ำบาตรด้านพาณิชย์คือการค้าครับ
อันนี้คือ ดูดูการวิเคราะห์จากทางช่องต่างประเทศมานะคะบอกว่าเป็นสงครามเย็นที่กำลังจะประทุอีกรอบนึงคือเหมือนเป็นแบบปัญหาต่อเนื่องมาและเลือกที่จะด้านการพาณิชย์ค่ะที่จะคว่ำบาตรหรือบอยคอตนั่นเอง
ครูทอมทำไมคิดว่าเป็นการธนาคาร
การธนาคารครับเพราะจากที่อ่านข่าวมาเนี่ยนะครับเขาบอกเลยครับว่าอย่างอย่างยุโรปเองนะครับทำให้การเข้าถึงธนาคารยุโรปของรัสเซียเนี่ยยากขึ้นทำให้รัสเซียเนี่ยต้องลงทุนสูงขึ้นเวลาจะติดต่อเรื่องเกี่ยวกับการธนาคารต่างๆครับผม
อ่าคำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกคำตอบไหนกดลงไปเลย
อ่า นี่มั่นใจอ่านมาเองอ่านเห็นกับตาอ่าน
อ่านหรือมโนขึ้นมาเองคะคุณทอมคะ
อ่านอ่านเดี๋ยวรอดูคำตอบก็จะรู้
การพาณิชย์ข้อหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม
น้องเฟื่องเขาฟังจากสำนักข่าวต่างประเทศมาเลยอ่
เนอะ
โอ้โหแต่นี่ผมอ่านไทยรัฐครับ
า อ่า
อ่า
และคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องนี้ก็คือ
พูดเลย
พูดเล ย
นานาชาติตะวันตกรุมคว่ำบาตรรัสเซียในด้าน การธนาคารครับ อ่า น้องเฟื่องดาทราบจุดอ่อนในการผิดข้อนี้ของน้องเฟื่องไหมฮะ
ใบไม่ตรงคำถาม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าน้องเฟื่องฟังการวิเคราะห์จากสำนักข่าวต่างประเทศ
ค่ะ
เออ
แต่ครูทอมอ่านไทยรัฐมาเลยตอบถูกนั่นเองโอ
อ๋อ โอเค
้ ล้อเล่นล้อเล่นเขาเป็นหน้าที่เขาวันนี้คือต้องมีช้อยจริงช้อยหลอกบ้างนะครับว่ากันไป
อ่า
ค่ะ
ไปกันที่ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเหตุการณ์ที่รัสเซียนะครับคงสนับสนุนกบฏแบ่งแยกดินแดนในยูเครนหลายคนสงสัยทำไมยังสนับสนุนอยู่ ทำให้สหรัฐเนี่ยและสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับประกาศมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่เน้นที่ภาคการเงินการธนาคารน้ำมันยุทโธปกรณ์ทางทหารและเทคโนโลยีเป็นหลักเลยส่วนด้านพาณิชย์นะครับหรือการค้าระหว่างประเทศมีการคว่ำบาตรมาตั้งแต่รอบแรกแล้วฉะนั้นไม่ต้องมาคว่ำบาตรในรอบนี้เพราะยังไงเศรษฐกิจแย่อยู่แล้วครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มกันใหม่สักครู่เดียว สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนกาแฟวาวีความอร่อยที่เราให้ด้วยใจ Nobody Jeans The Revolt Jeans กลับมาสู่เกมโชว์โซเชียลครับเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มนะครับนี่คือเกมโชว์แนวใหม่ที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนเราใช้แอปพลิเคชันครับบนสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็โหลดได้นะครับคุณก็สื่อสารกับเราได้ว่าคุณชมเราอยู่แล้วคุณรู้คำตอบคุณกดเข้ามาเลยครับแค่คำตอบหนึ่งคำตอบสองเท่านั้นเองอยากบอกคุณผู้ชมว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีการปรับปรุงแอปเป็นเวอร์ชันสองนะครับซึ่งในเวอร์ชันนั้นจะมีฟีเจอร์และความสามารถมากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยทีเดียวตอนนี้เราเจอเพชรเม็ดงามโปรแกรมเมอร์ชุดใหม่ที่จะมาช่วยสร้างสรรค์ให้การเล่นเกมนี้สนุกมากยิ่งขึ้นและเล่นได้ตลอดวันตลอดคืนเลยทีเดียวนะเอาละครับครูทอมคำไทยปรัชนีของเราและน้องเฟื่องนดาสรานีเดี๋ยวจะต้องตอบคำถามใบ้ข้อสองต่อเลย
ค่ะ อืม
จากเว็บไซต์ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับคอลัมน์สกู๊ปออนไลน์หัวข้อวันนี้ครับชำแหละกระแสเห่อ ที ยี่สิบห้า ฟีเจอร์ดีหรือ fever ดีจริงหรือขออภัยเอาใหม่นะชำแหละกระแสเห่อ
Fever อืม
ที ยี่สิบห้า fever ดีจริงหรือที
อืม
ยี่สิบห้า คืออะไรน้องเฟื่อง
การออกกำลังกายที่ตามคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้ฮิตมากทั้งกลุ่มผู้ชายและผู้หญิงค่ะ
อ่าก็เป็นเรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ต่างประเทศนะครับโดยเทรนเนอร์ในฮอลลีวูดเลย
ค่ะ
ชื่อคุณชอนทีหน้าตาคล้ายวิลสมิธอย่างมาก
อืม
แต่เป็นเกย์
เออ
<laughs> แล้วคุณชอนทีนี่ก็มีสีสันมากเออ you give me twenty-five minutes I give you a life อะไรประมาณนี้นะก็คือเขาก็จะเป็นการเรียกว่าท้าทายเราให้ออกกำลังกายใน
อ่า ใช่
ยี่สิบห้า นาทีให้ต่อวัน
ต่อวันเท่านั้น แล้วก็
ลุง
firm เลย
เหงื่อการแตกหมดทั้งตัวเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อาจจะคุณทอมเป็นไรฮะ
ทียี่สิบห้าไงฮะออกกำลังกายอยู่
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
อ้าว
อะไรคุณจะไม่มีเวลาออกกำลังกายขนาดนั้นคุณออกกำลังกายในรายการเลยนะเนี่ย
อ้าวทำไมครับนี่ครับเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ชม
นี่แหละนี่แหละเขา
ควรเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องกาลเทศะด้วยนะคะคุณ
อ่า คือชอนทีเนี่ยเขาบอกว่าคนทั่วไปไม่ค่อยมีเวลาเขาเลยทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาแต่วันนี้มีการชำแหละเรื่องนี้ครับว่าสรุปแล้ว
ครับ ครับผม อ้าว
ที ยี่สิบห้า เหมาะกับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายเพื่อสิ่งใดครับระหว่าง
เผาผลาญไขมันค่ะ
และ
สร้างกล้ามเนื้อครับผม
โอ้โห
จะเผาผลาญไขมันหรือจะสร้างกล้ามเนื้อคำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกได้กดเลยครับ
สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเขาต้องเน้นยกเวทกินโปรตีนค่ะ อันนี้ทราบดีออกกำลังกายประจำเขาเน้นเผาผลาญไขมันค่ะ
โอ้แต่ถ้าเราไปดูครับลองหา search ได้เลยครับใครออกกำลังโดย ที ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับร่างกายก็กำยำกำยำเหมือนกัน
อ่าว่ากันไปเอาล่ะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เอ อ
พูดเล
พูดเล
ย
ย
การออกกำลังกาย ที ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นาทีจบซึ่งเหนื่อยมากเหลือเกินเป็นการออกกำลังกายเพื่อวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์การ เผาผลาญไขมันครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรายการสดตื่นเต้นเผาผลาญไขมัน
ค่ะ
อ่า
ไม่ถูกไม่ถูกคำตอบหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
หลักการของ ที ยี่สิบห้า นะครับก็คือเน้นการออกกำลังกายที่เรียกว่า High Intensity Interval Training เช่นการวิ่งเร็วๆนะฮะแล้วก็อยู่ๆหยุดเดิน
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการเผาผลาญพลังงานได้มาก ซึ่งกลุ่มที่สามารถเล่นแล้วได้ผลนะครับ
อืม
ไม่ได้ได้ผลทุกคนนะฮะคือคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเป็นประจำฉะนั้นคนกลุ่มนี้มีน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เหงื่อการจะแตกออกมาเยอะแยะมากมายทำให้หลายคนเนี่ยไปถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเองไง
อืม
ถ่ายแล้วก็แชะแชะโอ้ยฉัน ที ยี่สิบห้า มา ที ยี่สิบห้า มา
ใช่
ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อให้มัดใหญ่เป็นกล้ามนะครับจะไม่เห็นผลชัดนะครับคุณต้องไปหาการออกกำลังกายแบบ
อืม
weight training คือเข้าห้องยิมแล้วยกน้ำหนักอยู่ดีนะครับถึงจะเห็นผลที่ต้องการมากกว่า
ใช่ อืม
ปัจจุบันนี้ ที ยี่สิบห้า เนี่ยยังไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์ในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องต้องวอนเลยว่าการการที่คุณไปหาแผ่น ดี วี ดี หาดาวน์โหลดอะไรมาเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นนี้ก็ต้องต้องเรียกว่าจำกัดวงนิดนึงนะครับไม่
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์อเมริกันอีก
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องของเรื่อง ไม่ใช่ทุกคนแล้วออกแล้วดีเพราะว่าบางคนออกแล้วไม่ได้ออกกำลังกายมานานครับ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
เส้นพลิกก็มีเหมือนกันเพราะว่าผมได้ลองแล้วหนึ่งตอนตอน
อืม
ครับ
โลเวอร์นะฮะก็เป็นตอนตัวอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ยผมก็ค้นพบว่ามันหนักมากคือมันหนักจนเรารู้สึกว่ากลับไปปั่นจักรยานอย่างเดิมเถอะ
ค่ะ อืม อ๋อ
<laughs> เอาละครับไปต่อกันเลยครับข้อสามครับ
<laughs>
กล้องโทรทัศน์อวกาศดวงใหม่ที่ถูกส่งขึ้นไปแทนที่กล้องฮับเบิลในอนาคตอันใกล้นี้จะมีชื่อว่าอะไรปกติแล้วกล้องโทรทัศน์อวกาศเนี่ยนะปัจจุบันมีกล้องฮับเบิลอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะมีดวงดวงใหม่ถูกส่งขึ้นไปแทนที่ฮับเบิลอยากรู้ชื่อครับว่ามันชื่อว่าอะไรระหว่าง
เจมส์เว็บค่ะ
และ
แอตลาสครับผม
จะเจมส์เว็บหรือจะแอตลาสคำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกคำตอบไหนกดเลย
อืม แอตลาสชื่อแบบลูกโลกเหรอคะเจมส์เว็บสิคะ
ไม่ก็นี่ไงครับนี่แหละคือเหตุผลครับคือเอ่อจากลูกโลกแผนที่นี่แหละครับที่เอ่อดาวเทียมเนี่ยเป็นประโยชน์ของดาวเทียมนี้
ขโมยความสบประมาทคนอื่นมาเป็นคำตอบตัวเองเหรอคะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
กล้องโทรทัศน์นี้มีชื่อว่า ว่า
อ่า
แอตลาสครับ
เย้
อธิบายก่อนว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยนะฮะถูกติดตั้งถูกตั้งชื่อนะครับตามอดีตผู้บริหารนาซาก็เลยชื่อนายเจมส์เว็บก็เป็นการให้เกียรตินะครับในยุคโครงการอพอลโลครับนะและมีกำหนดถูกส่งขึ้นในราวปี
ครับ
สองพันสิบแปด แม้กล้องนี้จะประกอบด้วยอุปกรณ์สำรวจอวกาศที่ทันสมัยมากก็จริงแต่ไม่สามารถแทนที่ความสามารถของกล้องฮับเบิลที่มีอยู่ตอนนี้ฉะนั้นกล้องแอตลาสจะมีกำหนดส่งขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบห้า จึงถือว่าเป็นกล้องที่จะไปมีความสามารถแทนฮับเบิลครับ
อืม
เจมส์เว็บเนี่ยส่งขึ้นไปก่อนจริงแต่คนที่แทนฮับเบิลได้ตามคำถามนี้คือแอตลาสครับผมน่าถามโลนนิดนึงเพราะว่าคนออกแบบคำถามเราโรคจิตนะครับ
ค่ะ อื ม
<laughs> พักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาครับกับเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้ม Dell The Power to Do More แอล จี Life Good กลับมาสู่เกมโชว์โซเชียลครับ นี่คือเกมที่ไม่มี in-app purchase มีแต่ in-app receipt นะครับ คุณรับคะแนนจากเรา เรามี reward มอบให้คุณนะครับ เก็บแต้มไว้แล้วเอาแต้มไปแลกรับของรางวัลต่างๆ มากมายทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปิดคลังของรางวัลเดือนอาสิงหาอ่าโทษเดือนอะไรนะโทษ
สิงหาครับ
ถูก
สิง
พี่ถูกแล้ว
นะถูกแล้ว
หาถูกแล้ว
สิงหาถูกแล้ว
ค่ะ
เออเดือนนี้กรกฎานะฮะ
ครับ
เดือนสิงหาพวกเดี๋ยวเปิดคลังออกมา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะโอ้แลกอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้ว่ากันไปฉะนั้นของรางวัลบางชิ้นแจกหมดเดือนหนึ่งแล้วก็จะไม่มีต่อนะครับ
อืม
หรือหมดแล้วก็หมดเลย แต่ว่าแน่นอนครับ ถ้าเกมนี้ได้รับการบอกต่อจากท่านผู้ชมด้วยนะครับ เมื่อมีเรตติ้งมากขึ้นนะครับ หลักการนี้เป็น ecosystem ที่สวยงามมาก สปอนเซอร์ สินค้าบริการต่างๆ ก็จะอยากเอานำนำของรางวัลเนี่ยมาสู่สายตาคนนับล้านนะครับท่านก็จะได้ของรางวัลที่มีมูลค่ามากขึ้นและมีจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม
เรากำลังทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเป็นเกมโชว์แนวใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามมากๆ คุณทองคำไทยและเพื่อนดาสรานียังคงอยู่กับเราครับ
เย
เราไป้ต่อกันเลยกับข้อ สี่ วันนี้ขออนุญาตไม่ทักทาย สิบ ท่านบนหน้าจอนะ ซึ่งหมุนเวียนตลอดไปนะฮะ แต่วันนี้ขอถามให้ถี่มากยิ่งขึ้นแล้วกัน ประเทศใดที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ครับ ระหว่างคำตอบหนึ่ง
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
คำตอบสอง
โปแลนด์ครับผม
เรื่องนี้ก็ไม่เคยคิดเลยนะ
อืม
นึกว่า อี ยู นี่รวมทุกประเทศ
ไม่ไม่ไม่รวมครับ
อ่า
สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่
พี่
อี ยู เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยศึกษานะคะวีซ่าเชงเก้นคือตอนนั้นมีความคิดอยากจะไป backpack ทั่วยุโรปใช่ไหมคะ แต่ว่าวีซ่าเนี่ยมันจะไม่รวมสวิตเซอร์แลนด์อยู่ด้วยก็ความรู้ใหม่เหมือนกันตอนนั้น
อ๋อ โอ้โห นี่จะไป backpack คนเดียว เหมือน I Roam Alone
ค่ะ
อ่า
เลยทีเดียว ครูทอมครับทำไมคิดว่าเป็นโปแลนด์
นี่เรื่องเที่ยวต้องครูทอมครับไปมาแล้วกว่า ยี่สิบสามสิบ ประเทศทั่วโลก
แล้วเกี่ยวอะไรกับโปแลนด์คะ
<laughs> นี่ไงหาข้อมูลจะไปยุโรปเหมือนกันโปแลนด์ต่างหากไม่อยู่ครับน้องเฟื่องระดายังไม่พอคืรับนี่เคยหาข้อมูลเตรียมขอทุน
อ ม
Erasmus Mundus ด้วย
โอ้โห
อ่าทุนของสหภาพยุโรปเขาไม่มีโปแลนด์จริงๆน้องเฟื่อง
ค่ะ
คำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเชื่อคำตอบไหนกดเลยครับ
อืม
นี่
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ดูหน้าดูหน้า
ไม่น่าเชื่อกว่าเดิมค่ะ บอกเลย <laughs> บอกให้ดูหน้านะคะ
อ่าว่ากันมา
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเมืองสวยอากาศดี
ไม่สวิตเซอร์แลนด์อยู่อยู่แล้วใครใครเขาก็รู้
โรแมนติก อ่า
และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ
พูดเลย
พูดเล ย
ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปคือสวิตเซอร์แลนด์นะ สวิตเซอร์แลนด์นะครับประเทศหลักๆเนี่ยในทวีปยุโรปเนี่ยเรารู้จักกันดีนะฮะแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกใน อี ยู นะก็คือสวิตเซอร์แลนด์กับนอร์เวย์นะนอร์เวย์ไม่อยู่ใน
ครับ
choice นะไม่เป็นไรนะครับ
อืม
เนื่องจากเป็นความต้องการการเป็นเอกเทศของตนเองแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงบางอย่างของ อี ยู ด้วยนะแต่ที่แน่ๆประเทศไทยจะเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
เอ อี ซี แน่นอนนะครับสิบประเทศนะครับก็สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับนะนะสองศูนย์
ค่ะ อืม
หนึ่งห้า
สองสองศูนย์หนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
ปีหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเข้าสู่ เอ อี ซี กันแล้วนะครับไปกันที่ข้อห้าเลยจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้หน้าเจ็ดเราคลิกไปดูคอลัมน์ชื่นชีวิตระบุครับว่ามีนักประดิษฐ์ในอินเดียสร้างแกดเจิตช่วยให้เราออกกำลังกายได้โดยการกระตุ้นแบบใดระหว่างคำตอบหนึ่ง
ค่ะ แสดงรูปคนหุ่นดีค่ะ
คำตอบสอง
ช็อคไฟฟ้าครับผม
อุ้ย
อ๋อ
อีนี่จะช็อคไฟฟ้ากันเลยนะจ๊ะ
แน่นอนเราต้องกระตุ้นสิครับต้องกระตุ้นร่างกาย
อ้า
โอ้โห
ขึ้นมา
วจะกระตุ้นด้วยวิธีการแบบไหนคำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกคำตอบไหนกดเลยครับ
หน้าตาครูทอมก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะเมื่อข้อเมื่อกี้ก็ผิดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องไอทีเรื่องแก๊สเจนเชื่อเฟื่องเลยค่ะ
โอ้นี่แต่นี่เรื่องเกี่ยวกับประเทศอินเดียครับไปมาแล้วหกครั้ง
น่า หน้าเหมือนอินเดียด้วยนะคะนี่พอน่าเชื่อถือ
อ๋อแน่
อ่า
แน่นอนแน่นอน
การแสดงรูปหุ่นคนอ่าคนหุ่นดีเนี่ยมันก็น่า
ครับ
ค่ะ
จะกระตุ้นทำให้เกิดความเรียกว่าแรงบันดาลใจ
มี motivation fitness
เดี๋ยว
อ่
แค่กา
motivation
า
รแสดงรูปเนี่ยไปหารูปมาแปะก็ได้ครับไม่ต้องคิดแกตต้องแกดเจ็ตอะไรขึ้นมาก็ได้ครับผม
virtual ไง virtual reality ไง
อ่า
ไม่ยากไปครับพี่
อ่าแต่คำตอบนี้ผิดครับครูทอมถูกครับ
อ่า <laughs>
ช็อคไฟฟ้าคุณผู้ชมช็อคไฟฟ้าครับอุปกรณ์นี้ชื่อว่าฟาร์ล็อก ประดิษฐ์โดยนายมณีเศรษฐีนี่คนอินเดียนี่ลากศัพท์จริงๆเราเนี่ยเราคิดว่าคำไทยนะจริงคำอินเดียหลายคำเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับอย่างอย่างคำว่ามณีนะครับก็ทั้งคำว่ามณีและคำว่าเศรษฐีนี่มาจากภาษาสันสกฤตครับผม
อื
นี่มณีเศรษฐีนักประดิษฐ์อินเดียในรูปของสายรัดข้อมือหูท่าทางประดิษฐ์ออกมาคงจะรวยมาก
ม
นี่ชื่อมณีเศรษฐี
ใช่ครับ
แต่ว่าฝั่งคุณากรเศรษฐี
ครับ
ทางพร้อมมิตรเขาบอกว่าเขายังทำหนังและยังขาดทุนอยู่เลยนะ <laughs> มันจะคอยเตือนให้เรารู้ว่าเวลาออกกำลังในแต่ละวันเนี่ยหากไม่ยอมทำตามเวลากำหนดมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้ามาช็อตที่ข้อมือครับโอ้ยโหดจังเลยเอาละครับจากเว็บไซต์ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับคอลัมน์คนดังนั่งเขียนโดยคุณครูพี่แนนนะครับอธิบายถึงคำว่า brush up brush up แปลเป็นภาษาอังกฤษพูดอย่างสละสลวยเป็นไทยว่าอะไรดีครับระหว่าง
ปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ค่ะ
และ
ปัดกวาดทิ้งไปครับผม
อ๋ อ
brush up คำนี้
brush up เนี่ยคือหมายถึงว่าสมมติว่ามีอะไรที่มันเก่าไปแล้วใช่ไหมคะเราอยากจะมานำมาใช้ใหม่ก็คือ brush up brush ก็แปลว่าปัด brush up คือปัดให้มันมาใสใหม่กิ้ง
สะกด B
แบบนี้ B R U S H U P ค่ะ
อ๋อ
brush up
อ่าครูทอมครับ
อื ม
น้องเฟื่องดูทุกคนดูครับแม่น้องเฟื่องนี่ทำเนียนหน้าตาย <laughs> เออนี่ถึงแม้น้องเฟื่องจะเรียนเอกภาษาอังกฤษแต่อย่าเชื่อครับข้อนี้น้องเฟื่องหลอกครับจริงๆแล้วแปลว่าปัดกวาดทิ้งไปต่างหากนะครับผม
ปัดกวาดไปเลย <laughs> หมั่นไส้
<laughs> ดูดูดู ดูตบจริง
คำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกคำตอบไหนกดเลย
เออแม่ทำเนียนทำเนียนไง
เออ discredit แบบเนี้ยนะคะมันก็ไม่ถูกต้องปัดฝุ่นค่ะ
คือรู้ว่าตัวเองเนี่ยน่าเชื่อถือไงว่าเออจบเกียรตินิยมระดับหนึ่งเอกภาษาอังกฤษมาเงี้ย
ก็ต้องเชื่อไงคะข้อหนึ่งกดสิคะ
ทำเป็น ดูแล้วมันเนียนหลอกคุณผู้ชมดูสิครับไม่ไม่น่าเลย
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
คำตอบหนึ่งครับ ถูกแล้ว ทีหลังครูทอมใบ้ผิดนะ แล้วไปแบบถากถางปรัสนีอีกท่านหนึ่งนะ ผมต้องมาดูความยุติธรรม ผมต้องต่อยเลย brush up นี่คือปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่นะครับก็คำนี้คุณครูพี่แนนบอกเราไว้นะฮะเป็นการปัดฝุ่นสิ่งดีๆขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยส่วนคำว่าปัดกวาดทิ้งไปนี่เป็นคำตรงกันข้ามก็ใช้ว่า
ใช่แล้ว ค่ะ
brush off
อื
นะ brush off นะถ้าออกเสียง
ม brush ครูทอม off แบบนี้นะ
ข้อเจ็ดฮะอีกหนึ่งรายการไออีกหนึ่งรางวัลไออีกหนึ่งคำถามครับ
ร้ายตลอด
ช่วงก่อนทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีโฆษณาเกี่ยวกับบุหรี่ โดยใช้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ระหว่าง
คุณหมอค่ะ แพทย์ค่ะ
และ
วัยวัยรุ่นครับวัยรุ่น
คำตอบหนึ่งคำตอบสองคุณผู้ชมเลือกคำตอบไหนกดลงไปเลย
ต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนเอ่อก่อนปี เจ็ดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยการโฆษณาบุหรี่อย่างถูกกฎหมายอยู่แล้วเขาก็ใช้แพทย์ด้วยเพื่อเพิ่มความคูลค่ะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ครับต้องวัยรุ่นครับคือเขาถึงแม้มันจะถูกกฎหมายแต่เขาก็ไม่อยากให้สูบกันครับสมัยนั้นวัยรุ่นสูบเยอะเลยห้าม
ไม่น่าเชื่อว่าสินค้าอย่างบุหรี่เคยมีผู้ นี้มาเป็นพรีเซนเตอร์คือ
พูดเล
พูดเลยครับพูดเลยครับพูดเลยครับ
ย
แพทย์ครับ กว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วยุคนั้นไม่มีการควบคุมทางกฎหมายและศีลธรรมมากมายบุหรี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับหลายเจ้านำแพทย์หรือหมอมาเป็นพรีเซนเตอร์หาทางโฆษณาบุหรี่ในมุมที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเอาไม่น่าเชื่อวันนี้
ครับ
อืม
ขอบคุณปรัชนีสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดิจิทัลเกตเวย์สยามสแควร์ด้วยนะสำหรับสถานที่ที่เราถ่ายทอดสดไปถึงไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง ใหม่อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันเวลานี้ความหมายคืออะไรครับเจอกันตอนนี้เลย ที่เริ่มรายการนะครับและเราจะจบกันในเวลา วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยโชโนลิมิต